สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีในการติดตะกร้าใน YouTube กันค่ะทุกคน หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่านายหน้า YouTube นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราเนี่ยสามารถที่จะติดตะกร้านะคะขายสินค้านะคะกับทาง YouTube ได้แล้วนะ เพียงแค่เรานะคะโพสต์คลิปวิดีโอนะคะทุกคนนะแล้วก็แปะตะกร้านะคะใน YouTube ค่ะ ทีนี้นะคะถ้ามีคนเนี่ยสนใจนะคะเกิดมาซื้อสินค้าของเราเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้รับผลตอบแทนมาเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวตะกร้านะคะเพื่อนๆนะตัวนี้เนี่ยทาง YouTube นะคะเขาจะ co กับทาง Shopee ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีตะกร้า Shopee นะคะให้เราติดตะกร้ากันอยู่นั่นเองค่ะ แต่สำหรับช่องนะคะที่จะสามารถติดตะกร้า YouTube ได้เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขของ YouTube กันอยู่ค่ะ โดยเงื่อนไขนะคะเพื่อนๆนะขอสรุปแบบนี้ค่ะทุกคน นั่นก็คือนะคะเราเนี่ยจะต้องมีการผ่านกฎของ YouTube นั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องมีผู้ติดตามนะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน คนนะคะแล้วก็ต้องมีคนดูคลิปวิดีโอของเราเนี่ยทั้งหมด สี่พัน ชั่วโมงค่ะ เราเนี่ยถึงจะสามารถนะคะเปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube ได้นะคะแล้วก็จะติดตะกร้าได้นั่นเองค่ะ โดยเงื่อนไขอื่นๆนะคะก็จะมีพวกการเปิดบัญชี Google AdSense ค่ะเพื่อนๆก็คือเราเนี่ยจะต้องมีการเปิดบัญชี Google AdSense นะคะแล้วก็จะต้องผูกกับบัญชีของ YouTube นะคะที่เราเนี่ยมีการผ่านกฎค่ะ โดยในวันนี้นะคะพอจะพาทำทีละขั้นตอนนะคะแบบละเอียดเลยตั้งแต่กดโพสต์วิดีโอนะคะกดเลือกตะกร้าตรงไหนแล้วก็โพสต์ไปแล้วนะคะตะกร้าของเราจะเป็นยังไงนะคะที่สำคัญจะพาไปดูด้วยค่ะว่าเราเนี่ยจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะตรงไหนนั่นเองค่ะเพื่อนๆก็ถ้าสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะคะก็สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมานะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ทำตามที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆก็เวลาที่เรานะคะจะลงคลิปวิดีโอนะคะก็สามารถลงได้ทั้ง YouTube ปกตินะคะที่เป็นช่องของเรา หรือใครนะคะจะเข้าไปโพสต์ลงใน YouTube Studio ก็ได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะพลอยก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะตัวคลิปของพลอยนะคะผ่าน YouTube Studio นั่นเองค่ะ ก็เข้าแอป YouTube Studio นะคะทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะก็กดบวกนะคะเพื่อทำการลงคลิปวิดีโอยาวของเราได้เลยนะคะอ่ะพลอยก็จะเลือกคลิปของพลอยนะคะที่จะโพสต์ลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนให้เราใส่พวกหัวข้อคลิปชื่อคลิป description ต่างๆนะคะใส่ข้อมูลเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะพลอยก็จะใส่ชื่อคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว description นะคะก็ใส่ข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพลอยก็ทำให้ดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็อ่านี่นะคะตั้งโพสต์ให้เป็นแบบสาธารณะนะคะสำหรับใครที่จะโพสต์เลย แล้วก็อ่าสร้างรายได้นะคะ ช่องเรามีไหมถ้ามีนะคะ ก็เปิดสร้างรายได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆพอเราเลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นอยู่หนึ่งตัวนะคะ เขาจะเขียนว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ให้เราเนี่ยทำการกดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยทำการกดติ๊กนะคะที่คำว่าร้านค้าค่ะ พอเรากดที่ร้านค้าแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะจะมีคำว่า Shopee ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆก็กดติ๊กถูกที่ตัว Shopee นะคะหลังจากนั้นเนี่ยกดที่คำว่าใช้ได้เลยค่ะพอเรากดที่คำว่าใช้ไปแล้วนะคะในหน้านี้นะคะก็จะมีสินค้านะคะเพื่อนๆมาให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกดูสินค้าได้เลยนะคะที่อาจจะตรงกับคลิปวิดีโอของเรานะคะหรือว่าในคลิปวิดีโอเรารีวิวสินค้าตัวนั้นอยู่เนี่ยเราก็ติดตะกร้าสินค้าตัวนั้นได้เลยนะคะอ่ะสมมตินะคะว่าวันนี้เนี่ยพลอยอาจจะติดตะกร้านะคะเป็นตัว CeraVe นะคะพลอยอาจจะรีวิว CeraVe แบบนี้แล้วกันนะคะอ่ะถ้าเราต้องการติดตะกร้าตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถกดที่ตัวบวกได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะอ่ะผลิตภัณฑ์ที่ติดแท็กนะคะหนึ่งรายการถ้ามีมากกว่านั้นเพื่อนๆก็ติดแท็กเพิ่มค่ะก็คือกดบวกเพิ่มอ่ะสมมตินะคะว่าเป็นสินค้าใกล้เคียงกันแล้วกันนะคะเพื่อนๆก็กดบวกเพิ่มแบบนี้นะคะอ่ะผลิตภัณฑ์ที่ติดแท็กนะคะก็จะขึ้นเป็นสองรายการแล้วนะหลังจากนั้นนะคะเราก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะแต่ว่าทีนี้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันเข้ามาแล้วสินค้ามันไม่ตรงนะคะเราเนี่ยสามารถกดค้นหาที่ด้านบนได้ค่ะเพื่อนๆเขาจะมีเขียนว่าค้นหาผลิตภัณฑ์ค่ะเพื่อนๆก็กดค้นหาก็ได้อะสมมตินะคะวันนี้พลอยอาจจะมารีวิวสินค้าแบบเป็น อ่ะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหน้านะคะอ่ะสมมตินะคะอิงกุนะคะทุกคนอ่ะอิงกุแล้วก็พิมพ์ไปแบบนี้นะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอิงกุนะคะก็จะเข้ามานั่นเองนะคะเราก็มากดบวกนะคะผลิตภัณฑ์ตรงนี้กันได้เลยค่ะแต่ว่าทีนี้นะคะอีกกรณีหนึ่งคือกดค้นหาแล้วนะคะก็ยังไม่เจอสินค้าที่เราต้องการอยู่ดีนะคะให้เรานะคะเพื่อนๆไปเข้าแอปพลิเคชัน Shopee ได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดคัดลอกลิงก์มาได้เลยนะคะแล้วก็นำลิงก์มาวางค่ะพอเรานำลิงก์มาวางนะคะสินค้าตัวนั้นก็จะขึ้นเช่นเดียวกันค่ะอ่ะเดี๋ยวพลอยลองเอาลิงก์นะคะมาวางให้ดูละกันโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆกดค้นหาแล้วนะคะยังไม่เจอสินค้าที่เราต้องการอีกนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปคัดลอกลิงก์นะคะจากในตัว Shopee มาได้ค่ะสมมุติว่าอันนี้เปลี่ยนสินค้าเลยแล้วกันนะคะพลอยอาจจะแบบรีวิวเป็นพวกไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆตัวค้นหาตรงนี้นะคะให้เราเนี่ยกดวางลิงก์ที่เราไปคัดลอกมาเมื่อกี้เนี่ยวางลงไปได้เลยหลังจากนั้นนะคะก็กดค้นหาค่ะเพื่อนๆตัวสินค้านะคะในลิงก์นั้นเนี่ยถ้าเขามีนะคะเขาก็จะแสดงโชว์ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองค่ะเท่านี้นะคะพลอยก็ได้สินค้านะคะที่พลอยต้องการแล้วแล้วเราก็กดบวกผลิตภัณฑ์ไปได้เลยเท่านี้เองค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าง่ายมากๆเลยนะพอเราเลือกสินค้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็กดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะพอเรากดเสร็จสิ้นแล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะคือพลอยเนี่ยได้มีการเพิ่มสินค้าไปทั้งหมดสามผลิตภัณฑ์ค่ะเราสามารถกดดูได้นะคะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็กดกดดูนะคะคำว่าดูตรงนี้นะคะกดดูเนี่ยก็จะมีสินค้านะคะโชว์มาว่าโอเคในคลิปนี้นะคะจะติดกี่อันนะสมมุติว่าถ้าเรากดผิดนะคะเราก็เพียงแค่กดทิ้งเท่านี้เองนะคะทุกคนนะสินค้าตัวนั้นก็จะหายไปแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะก็กดถัดไปนะคะแล้วก็โพสต์วิดีโอตัวนั้นนะคะลงช่อง YouTube ของเราได้เลยค่ะหลังจากเมื่อกี้นะคะพลอยเนี่ยก็ได้กดโพสต์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพลอยจะพามาดูตัวอย่างกันค่ะว่าตัวอย่างเนี่ยเวลาเรากดโพสต์ไปแล้วนะคะแล้วคนอื่นที่มาเห็นคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเขาจะเห็นเป็นยังไงนะคะก็อันนี้นะคะเป็นคลิปที่พลอยเนี่ยลงไว้แล้วนะคะครั้งแรกที่ไปทำวีซ่านะคะอ่ะกดเข้าไปค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะในคลิปวิดีโอของ Ploy นะคะเขาจะมีตะกร้าติดอยู่ข้างๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้นะคะก็คือเวลาที่คนเข้ามาดูคลิปเราอะค่ะเขาสามารถกดดูผลิตภัณฑ์ตรงนี้ได้นะคะแล้วเขาก็จะเห็นเนาะอย่างในคลิปของ Ploy นะคะคือ Ploy จะมีพ็อปต้นไม้ของ Ploy อยู่แบบนี้นะคะ Ploy ก็ติดตะกร้าว่าเอ้ยต้นไม้ต้นนี้สามารถซื้อได้นะคะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะพอเขาเข้ามาเห็นนะคะเขาก็จะเข้ามาซื้อนะคะในตัวนี้นั่นเองนะนอกจากจะมีในคลิปวิดีโอที่เป็นรูปตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆนะยังมีตัวนี้เลยค่ะในตัว description นะคะก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะก็คือเขาเนี่ยจะสามารถกดสั่งซื้อนะคะผ่านตัวลิงก์นี้ได้เลยนั่นเองค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นการโพสต์วิดีโอแบบคลิปยาวนะคะแบบติดตะกร้าค่ะเพื่อนๆก็เท่านี้นะคะเราก็จะสามารถติดตะกร้านะคะแล้วก็มีรายได้เสริมกับทาง YouTube กันได้แล้วค่ะทีนี้นะคะเราเนี่ยไปดูในส่วนของคลิปสั้นกันบ้างดีกว่าค่ะ YouTube Short นะคะเดี๋ยว Ploy เนี่ยจะลงผ่าน YouTube ให้ดูเลยละกันนะคะเพื่อความง่ายนะก็ให้เราเนี่ยกดบวกเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าที่เราลงเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Short ค่ะก็เลือก Short ไปได้เลยแล้วเรานะคะก็กดอ่าเลือกนะคะตัววิดีโอที่เราต้องการลงค่ะเพื่อนๆอ่ะสมมุตินะคะว่าวันนี้เนี่ย Ploy จะมาลงเป็นนี่ละกันนะคะเพื่อนๆนะวิดีโอสั้นนะคะสินค้าของอิงกุนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะเหมือนเราจะโพสต์วิดีโอคลิป Short แล้วนะอ่ะเราก็กดถูกต่อไปได้เลยค่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถกดคำว่าถัดไปต่อได้เลยนะคะก็คืออันนี้จะเป็นพวกแบบเช็ควิดีโออะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็เช็คอะไรเป็นวิธีการโพสให้เรียบร้อยค่ะพอมาถึงในหน้านี้นะคะเพื่อนๆนะเหมือนกันเลยค่ะก็ให้เราใส่รายรายละเอียดให้เรียบร้อยนะแต่ว่าด้านล่างตรงนี้ค่ะทุกคนจะมีคำว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์นะคะก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยแล้วก็ทำวิธีเดียวกันต่อได้เลยค่ะกดที่คำว่าร้านค้านะคะแล้วก็เลือก Shopee ค่ะหลังจากนั้นกดที่คำว่าใช้นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็บวกผลิตภัณฑ์อย่างที่ Ploy แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะอ่ะวันนี้เป็นอิงกุนะคะก็อ่ะเป็นอิงกุแบบนี้นะคะแล้วก็กดค้นหานะคะแล้วก็เลือกตัวผลิตภัณฑ์นะคะที่ตรงกันแบบนี้อ่ะสมมตินะคะเป็นตัวนี้อ่ะกดเสร็จสิ้นค่ะเท่านี้เองนะคะเพื่อนๆนะอ่ะตอนนี้นะคะก็จะขึ้นแล้วนะว่าเราเนี่ยมีการติดแท็กผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็กดอัปโหลดคลิป Short ได้เลยค่ะบอกเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเปิดสร้างรายได้ได้อยู่แล้วนะคะผ่านกฎอยู่แล้วก็สามารถมาทำวิธีนี้ได้เพิ่มเติมนะคะเพื่อเป็นการสร้างรายได้อีกหนึ่งวิธีนั่นเองค่ะอันสุดท้ายเลยเดี๋ยว Ploy พาไปดูกันนะคะว่าแล้วรายได้ของเราเนี่ยจะดูที่ไหนนะคะเมื่อมีคนเนี่ยมาซื้อสินค้าของเราและแล้วเราเนี่ยจะได้รายได้ยังไงค่ะทุกคนอ่ะก็รายได้นะคะเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดเข้าไปใน YouTube Studio ค่ะเพื่อนๆก็เดี๋ยว Ploy นะคะจะกดให้ดูนะคะเป็นทีละขั้นตอนเนาะเข้า YouTube Studio แล้วนะคะให้เราเนี่ยกดที่คำว่าสร้างรายได้ค่ะทุกคนแล้วก็ในการสร้างรายได้นี่ค่ะก็จะมีวิธีนะคะที่คุณใช้อยู่นะคะให้เราเนี่ยกดต่อที่คำว่า Shopping ค่ะพอเรากดที่คำว่า Shopping แล้วนะคะนี่เลยค่ะทุกคนก็จะมาขึ้นนะคะข้อมูลวิเคราะห์แล้วนะคะว่าเราเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ เราเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปค่ะในรายได้โดยประมาณนะคะพอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้านะคะเป็น list รายการแจ้งเราค่ะว่าโอเค มีคนนะคะมากดซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ในช่องของเรานั่นเองนะคะ ที่เรามีการติดนะคะตะกร้าที่ผูกกับ Shopee นั่นเองค่ะเพื่อนๆก็เท่านี้เลยนะคะ เราเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้นะคะกับ YouTube กันได้แล้วค่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะพลอยเนี่ยบอกวิธีทุกอย่างไว้แบบละเอียดมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากทำตามก็สามารถทำได้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย